ภาษาไทยใช้ให้ถูก
หน่วยงานหนึ่งที่มีหน้าที่คอยประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนทราบว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของอากาศ ปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆ เช่น มีพายุ แผ่นดินไหว ความสูงของคลื่น ดวงอาทิตย์ขึ้นหรือตก ตลอดจนน้ำขึ้นน้ำลงในแต่ละวัน หน่วยงานนี้คือ กรมอุตุนิยมวิทยา สังกัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ ซึ่งการประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยานี้ เราจะใช้คำศัพท์ว่า พยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์คำนี้มาจากภาษาสันสกฤตว่า วยาการณะ มีสองความหมายค่ะ ความหมายหนึ่งแปลว่า การจำแนกแจกแจง การอธิบาย และระเบียบของคำ และความสัมพันธ์ระหว่างคำในประโยค คุณผู้ฟังอาจจะยังงงๆนะคะ ไวยากรณะไม่เคยได้ยิน แต่ถ้าบอกว่าไวยากรณ์แล้วก็หลายคนคงร้องอ๋อนะคะ อีกความหมายหนึ่งแปลว่า การทำนาย ซึ่งภาษาไทยใช้ว่า พยากรณ์ แผลงวอ เป็นพอ พยากรณ์คือทำนาย พยากรณ์อากาศก็คือทำนายอากาศ นอกจากนี้คำพยากรณ์ยังใช้กับการทำนายอื่นๆอีกด้วย เช่น พระโคกินหญ้า โหราจารย์พยากรณ์ว่า น้ำท่าบริบูรณ์ พืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์ดี เป็นต้นค่ะ